แขกพิเศษ ปูตินโชว์แสนยานุภาพทางทะเล รับมอบเรือรบใหม่ 30 ลำ ผู้นำแอฟริการ่วมฉลอง ลงนามมั่นคง 40 ประเทศ รัสเซียสร้างแสนยานุภาพกองทัพเรืออย่างไม่ลดละ โดยได้รับเรือประจันบานหลายชั้นจำนวน 30 ลำ ในปีนี้เพียงปีเดียว ประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียกล่าวในงานสวนสนามหลักทางทะเลที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเนื่องในโอกาสวันกองทัพเรือของรัสเซียเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยมีผู้นำแอฟริกาเข้าร่วมอย่างคึกคัก หลังจากเข้าร่วมกันลงนามข้อตกลงทางทหารทั้ง 40 ประเทศ วันที่ 31 กรกฎาคม 2566 สำนักข่าวสปุกนิกและ Military Review รายงานว่า ประธานาธิบดีปูตินเปิดเผยว่ารัสเซียกำลังสร้างกองทัพเรือให้แข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง โดยปีนี้ปีเดียวได้รับเรือรบ 30 ลำ ที่เข้าประจำการกองเรือของประเทศ ปูตินกล่าวว่าเรือที่ปฏิบัติหน้าที่ในการสู้รบได้แก่ เรือคอนเวตติดขีปนาวุธเมอร์คิวรีมีการชักธงเรือเซนต์จอห์นเป็นเครื่องหมายของการฝ่าฝืนประเพณีกองทัพเรือรัสเซีย เป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและความแน่วแน่ของทหารเรือ ปูตินกล่าวย้ำว่าคุณสมบัติเหล่านี้ได้แสดงให้เห็นอย่างเต็มที่แล้วในวันนี้ พร้อมกับเสริมว่ากองทัพเรือรัสเซียเป็นผู้พิทักษ์ชายแดนของประเทศที่ไม่มีใครสามารถล่วงละเมิดได้ในวันอาทิตย์ที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเป็นเจ้าภาพจัดสวนสนามวันกองทัพเรือรัสเซีย ซึ่งมีประธานาธิบดีปูตินผู้นำประเทศเข้าร่วมด้วย เรือรบและเรือดำน้ำ 45 ลำ ตลอดจนเครื่องบิน 42 ลำ และทหารกว่า 3,500 นาย เข้าร่วมในขบวนพาเหรดในการแสดงแบบดั้งเดิมของแสนยานุภาพทางเรือของรัสเซียพลเรือเอกวาซิลี แดนดีกิน ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารในมอสโก กล่าวกับสปุกนิกว่า แม้จะมีการปฏิบัติการทางทหารพิเศษของรัสเซียอย่างต่อเนื่องในยูเครน ซึ่งเข้าใจได้ว่าส่งผลกระทบต่อเงินกองทุนของรัฐบ้าง แต่เรือพิฆาตใหม่หลายสิบลำ เข้าประจำการที่กองเรือทางตอนเหนือแปซิฟิก ทะเลดำและทะเลบอลติกของรัสเซีย รวมถึงเรือขีปนาวุธขนาดเล็กเซอร์คอนและเรือฟริเกตด้วยสำหรับเรือดำน้ำของประเทศผู้เชี่ยวชาญกล่าวเสริมว่าได้รับเรือดำน้ำเชิงยุทธศาสตร์รุ่นอเล็กซานเดอร์ 3 รุ่นที่ 4 ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ซึ่งออกแบบมาเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพเรือรัสเซียในมหาสมุทรแปซิฟิก แดนดีกินกล่าวว่านี่เป็นสิ่งสำคัญมากเพราะเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนิวเคลียร์ยุทธศาสตร์ 3 กลุ่มของรัสเซีย ประเทศเริ่มพัฒนาเรือดำน้ำรุ่นที่ 4 นี้ได้เร็วกว่าอเมริกา ตามข้อมูลของแดนดีกินการเข้าประจำการในกองทัพเรือรัสเซียจะเป็นเรือดำน้ำดีเซล เรือกวาดทุ่นระเบิด และเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ ซึ่งจะแสดงในงานสวนสนามวันกองทัพเรือนี้ เมื่อถูกถามเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพเรือรัสเซียที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งเป็นสิ่งที่ประเทศตะวันตกยังไม่มีในปัจจุบัน เขากล่าวถึงเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ชั้นโบเร่ รุ่น 4 ที่ติดตั้งโดรนทางยุทธศาสตร์โพไซดอน รายชื่อนี้ยังรวมถึงเรือดำน้ำอเนกประสงค์ยาเซนเอ็มที่ติดตั้งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเรือลาดตระเวนติดขีปนาวุธขนาดเล็กระดับคาราเคิร์ตและเรือลาดตระเวนทางทหารนอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญชาวรัสเซียยังอ้างถึงเรือตัดน้ำแข็งทางทหารขนาดใหญ่เช่นมูโรเมตและยาปาตีโคลอฟเลตซึ่งเขากล่าวว่าเป็นส่วนหนึ่งของกองเรือขั้วโลกของรัสเซียที่แข็งแกร่งไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครเขาเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการสร้างเรือผิวน้ำและเรือดำน้ำเพิ่มขึ้นรวมถึงอากาศยานไร้คนขับ UAV ซึ่งสามารถปฏิบัติภารกิจเพื่อประโยชน์ของกองทัพเรือรัสเซียแดนดิกินกล่าวว่าในปีที่ผ่านมาเรามีความก้าวหน้าอย่างมากในการสร้าง UAV เช่นโดรนลันเซตการพัฒนา UAV อื่นๆกำลังดำเนินการอยู่โดยโดรนโอคอนิกตัวใหม่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ทำงานควบคู่กับเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 สามารถปฏิบัติภารกิจการสู้รบได้ด้วยตัวของมันเองอย่างอัตโนมัติที่ปรึกษาระหว่างประเทศกองทัพสหรัฐพันโทเอิร์นรามุเซนที่เกษียณแล้วชี้ให้เห็นถึงเรือดำน้ำที่แข็งแกร่งในกองทัพเรือรัสเซียถือเป็นอันดับ 3 ของโลกรองจากสหรัฐและจีนนอกจากรัสเซียจะอัปเกรดเรือผิวน้ำแล้วยังดำเนินการพัฒนาเพื่อทำให้เรือดำน้ำ 6 ประเภทที่แตกต่างกันมีความพร้อมในความสามารถเฉพาะตัวและทันสมัยราโมเซนเน้นย้ำว่าการคว่ำบาตรต่อต้านรัสเซียของตะวันตกมีผลกระทบเพียงเล็กน้อยต่อกระบวนการสร้างเรือรบและเรือดำน้ำของรัสเซียเขากล่าวสรุปว่าผู้นำชาติตะวันตกที่นำโดยสหรัฐควรแสวงหาความเข้าใจร่วมกันและความร่วมมือทั่วโลกแต่พวกเขากลับสร้างความแตกแยกไปทั่วโลกและกลายเป็นผู้เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับผู้ที่ถือว่าเป็นปฏิปักษ์นโยบายที่เย่อหยิ่งและเป็นเจ้าโลกเช่นนี้ไม่ฉลาดและกำหนดทิศทางที่อันตรายมากสำหรับตะวันตกและโลกอย่างน้อยที่สุดเราจะได้เห็นโลกที่แตกเป็นเสี่ยงๆและที่เลวร้ายที่สุดก็คือความขัดแย้งระดับโลกที่สามารถบานปลายได้อย่างง่ายดายเข้าสู่สงครามโลกครั้งใหม่